นี่คือต้นเอื้องหมายนาหรือว่าเป็นเอื้องช้างนะคะ แถวสุราษฎร์ธานีเราเรียกได้สองอย่างนะคะ เป็นเอื้องช้างหรือว่าเอื้องดินค่ะ ต้นนี้นะคะ ตรงบริเวณตรงนี้จะสูงประมาณสามเมตรค่ะ ต้นข้างบนข้างบนนู้นจะมีดอกนะคะ จะเห็นว่ามีดอกสีขาวๆ แล้วก็พอออกดอกไปสักพักนึงจะมีสีแดงๆค่ะ อ่านอกจากปลูกประดับเพื่อความสวยงามแล้วนะคะ ต้นเอื้องชนิดนี้สามารถนำมารับประทานได้ค่ะ โดยวิธีรับประทานนี้เขาจะนำลำต้นที่อ่อนๆ อย่างต้นนี้นะคะ ยังอ่อนๆอยู่นะคะ ยอดอย่างเงี้ยค่ะ มาทำเป็นผักแก้มน้ำพริก ทำมาลวกหรือว่าทานสดๆก็ได้ค่ะ ถ้าอ่อนขนาดกว่านี้สักหน่อยก็จะนิ่มอร่อยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ต้นต้นเอื้องนี้นะคะ ที่เราเห็นนี้นะคะ ก็สามารถนำมาเป็นยาสมุนไพรได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เอาใบหรือว่าเอาลำต้น เอาหัว เอาอะไรมาทำเป็นยาสมุนไพรได้หมดค่ะ มีสรรพคุณทางยามากมายนะคะ ที่ใช้กันหลักๆเลยก็จะเห็นใช้สำหรับยาเอามาย่างไฟแล้วก็เอามาคั้นเอาน้ำสำหรับเอามาหยอดในหูน้ำหนวกค่ะ